สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JOETHz นะฮะตอนนี้เราอยู่ในเกม My Hero Academia นั่นเองนะนี่เป็นลิขสิทธิ์แท้เลยนะฮะแล้วก็เป็นเกม ที่เล่าเนื้อเรื่องเหมือนกับอนิเมะนะฮะในภาคหนึ่งเลยนะก็คือเรื่องการ์ตูนอนิเมะเป็นยังไงนะในตัวเกมก็เป็นอย่างนั้นนะฮะก็คือมันดำเนินเรื่องเหมือนกันเดะเลยทีเดียวเชียวนั่นเองนะฮะโอเคก็เดี๋ยวมาแนะนำคร่าวๆก่อนที่จะไปเข้าเกมนะตอนนี้นะผมก็มีตัวละครอยู่3ตัวหลักๆนะก็จะมีพระเอกของเรานะฮะมิโดริยะนั่นเองฮะแล้วก็ Mountain Lady นะฮะแล้วก็ทาปุยนั่นเองนะฮะแล้วก็ มีตัวละครใน ที่ผมยังไม่ได้ใช้อีกหลายตัวอยู่เหมือนกันนะนี่ก็จะมีตัวเท่ๆอยู่หลายตัวนะมีแค่นี้แหละ6ตัวนี่แหละแล้วก็มิโดริยะนี่นะฮะมันก็สามารถ เปิดกาชาได้ด้วยนะก็จะมีชุดให้ใส่นะแต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนเด็กกระโปรงอยู่นะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะเนื้อเรื่องหลักๆก็เหมือนอนิเมะเดะเลยนะยังไงอย่างนั้นนั่นเองนะก็จะมีตัวละครมากมายให้เราไปสุ่มกาชามานั่นเองนะนี่ไงโอเคก็เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันนะตัวเปิดกาชาเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะว่าอยู่ตรงไหนอ๋อตรงนี้ตรงนี้นี่ ที่เปิดกาชาก็อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มันจะมีเปิดกาชาฟรี5อันนะฮะมันก็จะเอาให้เรานะในแต่ละวันนะอันนี้จะเป็นกาชาแบบว่า standard นะตัวกากๆอะไรประมาณนั้นแหละ แล้วก็จะมีกาชาโหดนะก็คือกาชาที่ได้ตัว rare นั่นเองนะก็คือจะได้ตัวละครมานะก็คือต้องเสีย300เพชรนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปเล่นสัก 2-3 ตานะฮะแล้วก็กลับมาเปิดกาชาแล้วกันโอเคเล่นก็ตรงนี้เลยนะแล้วก็จะมีออไม้ยืนเท่อยู่นั่นเองนะเป็นธีมของเกมมันเองนะแล้วก็เกมนี้เป็นเกม turn-based นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระบบของเกมเป็นยังไงบ้างนะฮะระบบของเกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมauto นะฮะหรือว่าเราจะ manual ก็ได้นะแต่ว่า manual นี่จะ manual เฉพาะ ไอ้พลังพิเศษตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะกดแบบว่า manual ให้ดูนะกดตัวนี้นะฮะ นี่แล้วก็มิโดริยะก็จะจัดการไปนะฮะไอ้หนุ่มหมัดเดียวนะฮะนี่แล้วก็ ระบบการตีก็ง่ายๆเลยนะนี่ไงสังเกตดูข้างบนนะมันก็จะไหลมานะถ้าใคร อยู่ในตรงกระปั้นตรงนี้นะก็จะเป็นคนที่ออกอาวุธ ในช่วงเวลานั้นนั่นเองนะอันนี้มันจะจบเร็วไปนะเดี๋ยวผมขออธิบายอีกรอบหนึ่ง ทำไมมันจบเร็วจังเลยเพื่อนโอเคเอาใหม่เอาใหม่ นี่ โอเคนี่ฮะเอาอีกครั้งหนึ่งนะก็คือดูจากด้านบนนะมันก็จะมีตัวละครใช่ป่ะไอ้ตัวนี้ก็จะตีนะฮะแล้วก็ไอ้ตัวร้ายแล้วก็พระเอกนี่แล้วก็ไอ้ตัวหัวขาวแล้วก็ Mountain Lady นะฮะคนต่อไป อ้าวอ๋อ Mountain Lady หิวเลือดนะฮะเห็นป่ะถ้าเรากดตรงนี้นะไอ้ตัวนี้มันจะไม่ใช้นะเราต้องกดคลิกเอาเพื่อมันจะให้มันใช้นั่นเองนะแต่ว่าถ้าเรากดตัวนี้นะตัวละครเรานะก็จะใช้ combo เองเลยนะฮะแล้วก็ไอ้ที่ไหลๆอยู่ด้านบนนี้นะฮะผมคาดว่าน่าจะเป็นคอมเมนต์นะในเกมนะมันขึ้นมานั่นเองนะแล้วก็เกมนี้มันยังเป็นเกม Open Beta อยู่นั่นเองนะก็คือเปิดทดสอบให้ทดลองเล่นนะไอ้ตัวนี้มันก็จะขึ้นมาในบางครั้งนะช่วงแรกๆมันจะไม่ขึ้นมาหรอกแต่ว่าช่วงหลังๆนี่มันจะขึ้นมานะอันนี้ก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะขึ้นมาทำไมนะฮะมันมาบังจอซะงั้นเชียวนะฮะ โอเค ถ้าเราเข้ามาอีกครั้งหนึ่งมันน่าจะไม่มีนะผมว่าอย่างนั้นนะฮะอันนี้มันขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ยมันเกมบั๊กหรือเปล่าเพื่อน
小さき者どもよ。
โอเคเราไม่ต้องทำอะไรนะดูมันเล่นไปนะฮะนี่ไง รู้สึกว่าตัวละครตัวร้ายเนี่ยมันโหดเหมือนกันนะฮะ นี่แล้วก็ skill ในแต่ละตัวมันก็จะสามารถอัปเกรดได้นะเดี๋ยวผมจะไปแนะนำวิธีอัปเกรดด้วยนะฮะ โอเคอันนี้จะรอดหรือเปล่าเนี่ยโอเคหัวหน้าแก๊งตายไปแล้วนะฮะ
キャニオンカノン。
นี่โอ้โห Mountain Lady นะแปลงร่างเป็นตัวใหญ่ได้ด้วยนะฮะนี่ตามเนื้อเรื่องเลยนะเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะแต่ว่าอันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นว่ามันขึ้นมาครั้งแรกเลยนะแต่ว่า โอเคแล้วก็จะมีกล่องรางวัลให้เรานะ โอเคเดี๋ยวเรา มาดูระบบอัปเกรดก่อนเดี๋ยวกดออกก่อนนะฮะ โอเคระบบอัปเกรดของเกมก็กดตรงนี้เลยนะฮะนี่แล้วก็จะมีตัวละครเรานะ ระบบอัปเกรดให้ตัวละครเราโหดขึ้นก็คือให้ใส่พวกนี้แหละ พวกใส่เกราะชุดอะไรต่างๆนะแล้วก็ไอ้เกราะนี้มันจะพิเศษอย่างหนึ่งนะก็คือบางตัวนะไม่สามารถใส่ได้นะต้องมีไอ้จุดแดงๆขึ้นมาก่อนนะถึงจะใส่ได้นะอย่างเช่นถ้าเรากดตรงนี้ใช่ป่ะและมันก็จะมีเกราะอยู่นั้นเราจะใส่ไม่ได้นะมันจะบอกว่า ต้องผ่านด่านก่อนหรือว่าต้องทำภารกิจ quest ต่างๆก่อนนะถึงจะใส่ได้นั่นเองนะก็คือมันล็อกไว้อยู่นั่นเองนะแล้วก็ ไอ้เวลตรงนี้นะเรากดตรง2ตัวนี้นะเนี่ยมันก็จะอัพให้เรานะ มันจะอัพไม่สุดนะก็คือมันจะให้เราปลดล็อกด่านก่อนนะเราถึงจะอัปเกรดไอ้พวกนี้ไปได้นั่นเองนะฮะ มันจะอัพได้ทีละขั้น2ขั้นนะอารมณ์ประมาณนั้นนะ โอเคแล้วก็พระเอกก็เหมือนกันเดี๋ยวผมจะอัพให้ดูทุกคนแล้วกันนะฮะโอเค แล้วก็ตังเราเยอะมากนะฮะ <laughs> ตังนี่ให้มาตั้ง200,000กว่านะใช้ยังไงก็ไม่หมดนะฮะ โอเคเหลือใครอีกบ้าง แล้วก็อัปเกรดตัวละครนะกดไปที่ตัวละครเลยนะแล้วก็ใช้ไอ้ตัวนี้แหละไอ้ มันเรียกว่าอะไรว่าน่าจะเป็นน้ำกระป๋องนะฮะกดตรงนี้นะฮะเพื่อจะอัปเกรดตัวละครนะอัปเกรดตัวละครได้ทีละ1ขั้นนะทีละ1เวลนะอันนี้ผมเล่นมา 8-9 ครั้งนะก็คืออัปเดตได้ประมาณนี้นะฮะ และมันจะไม่ให้เรากดอีกนะก็คือเราต้องไปเล่นก่อนถึงจะกลับมาอัพได้อีกครั้งนั่นเองนะฮะอันนี้ก็คล้ายๆกันนะแล้วก็มันจะมี skill พิเศษด้วยนะกดที่ตรงนี้นะฮะนี่ไงมันก็จะมี skill ให้เรานะหลังจากที่เราเล่น ด่านเสร็จนะมันก็จะเอามาให้เราหรือว่าเราไปเปิดกาชามานะเราก็เอาลากมาใส่เลยนะนี่ไง มันก็จะมี skill แอบแฝงอะไรประมาณนั้นแหละเหมือนนักฟุตบอลนะก็จะมี finesse shot หรือว่าอะไรต่างๆนั่นเองนะอันนี้รู้สึกว่ามันจะชี้เข้ามานะเหมือนจะมีอะไรเพิ่มเติมแต่ก็ยังไม่มีอะไร <laughs> โอเคแล้วก็ตัวนี้ อ๋อตัวนี้ก็คือเป็น quest นั่นเองนะอันนี้จะเป็นเหมือนกล่องให้เราเปิดอันนี้จะเป็นกล่องเพื่อจะเปิดเอา skill พิเศษนั่นเองนะเราสามารถเปิดได้เลยนะ20เพชรนะแต่ว่าผมอย่าเพิ่งเปิดแล้วกันเพราะจะเก็บเพชรเอาไว้ใช้ตรงนี้แล้วกันนะเอาไว้เปิดกาชาในตอนจบคลิปนะฮะโอเค เรามาลุยกันเลยแล้วกันโอ้โหไอตัวนี้โหดมากนะนี่ไงเห็นป่ะมันจะขึ้นมาเหมือน มันจะมีภาพหรือว่าอะไรต่างๆนะออกมานะเหมือนกันกับ เกมอนิเมะเลยนั่นเองนะไม่ใช่ดิการ์ตูนอนิเมะเกมอนิเมะที่ไหนเนี่ย โอเคอันนี้มันก็จะเล่าเรื่องนะแล้วมันก็จะบวกกันนั่นเองนะโอเคมา แต่ว่าไอ้นี่ผมก็เคยเห็นว่าไอ้ที่มันไหลๆเนี่ยปกติมันไม่ขึ้นนะ ดูเหมือนว่ามันจะขึ้นในช่วงหลังนะหรือว่าเราเล่นมานานนะมันก็จะขึ้นมานะเหมือนจะบอกว่าตอนนี้มีคนทดสอบเกมอยู่ประมาณนี้อะไรประมาณนั้นนั่นเองนะฮะเพื่อจะทำให้ ดูเหมือนว่าเกมนี้มีคนเล่นเยอะอะไรประมาณนั้นนะก็ต้องขอโทษด้วยนะที่มีไอ้นี่ไหลๆอยู่นะฮะ โอเคปกติมันไม่ขึ้นนะ โอเคมันน่าจะขึ้นช่วงหลังๆนะก็คือ มันน่าจะอัปเกรดเกมอยู่นั่นเองนะฮะ นี่อันนี้ก็จะเป็น Open Beta อยู่นั่นเองนะนี่ไงเราได้50เพชรแล้วโอเค ระบบของเกมก็จะเป็นเกมแนวน่ารักนิดนึงนะมันไม่ได้โหดร้ายเท่าไหร่นะแค่เดินไปต่อยเฉยๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชาดูนะฮะกาชาตรงไหนวะเพื่อนตรงนี้ตรงนี้นี่โอ้โห300เพชรของเรานะเรามาลุ้นดูนะฮะว่าไอ้เจ้าเพื่อนตัวร้ายของเรานี่มันจะให้เราได้ดีหรือเปล่านะสามารถเปิดได้10ครั้งเลยนะแต่ว่าต้องแลกมาด้วย 25,000 เพชรไม่ใช่ดิ 2,800 เพชร โอเคเริ่มเลยละกันแล้วเราก็ฉีกซองจดหมายออกมา เราสามารถได้ skill ด้วยนะโอ้โหได้ไอ้นี่เอามาเพื่อ น่าจะได้ตัวเท่ๆหน่อยนะแต่ว่ามันก็โหดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนี่มันแร่ทองหรือเปล่าเนี่ย โอเคนี่ก็จะเป็นกาชานะแต่ว่าของที่ซ่อนอยู่ด้านหลังกาชาก็จะเป็นตัวละครพวกนี้แหละ แต่ผมก็ไม่เคยเปิดได้สักทีแต่ว่าผมเปิดได้ไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะ มันก็น่าจะโหดอยู่เหมือนกันนะ นี่ถ้าเราจะเปลี่ยนตัวละครเรากดไปที่ตัวละครนะแล้วก็กดตัวนี้นะมันก็จะหายไปใช่ปะเราก็จะสามารถเปลี่ยนตัวละครเข้ามาได้นั่นเองนะนี่ไงผมก็จะได้ไอ้ตัวนี้เข้ามานั่นเองนะฮะ โหซะงั้นเชียว
作戦どうする？
โอเคมาเราลองไปเล่นดูอีกครั้งหนึ่ง โอเคนี่ไงอันนี้มันขึ้นมาตลอดบอกวัยรุ่นเซ็งเลยทีเดียวเชียวนะไม่รู้มันขึ้นมาทำไมนะต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะแต่ว่า ผมเล่น ซีซั่นแรกนี่ไม่ขึ้นนะมันจะมีตอนนี้ผมมาถึงซีซั่น2แล้วนะก็คือด่าน2นะด่านย่อยด่าน2โอเค ตีครั้งเดียวตายนะพระเอกนะโคตรโหดเลยนะฮะ นี่ โอ้โห เมาเทนเรดดี้โดนตุ๋ยไป
おいらの必殺。
นี่ไอ้นี่มันโหดหรือเปล่าเนี่ย อ๋อผมลืมไป up skill มันว่ะแต่มันก็โหดดีเหมือนกันนะ สามารถตีได้หลายตัวนะฮะ โอ้โห เฮ้ยตัวนี้โหดว่ะตัวมองนี่โหดนะฮะ
キャニオンカノン。
นี่โอ้โหแปลงร่างเป็นตัวใหญ่นะฮะ แล้วก็จัดการศัตรูไป โอเคมิโดริยะทำไมไอ้นี่มัน ขึ้นมาแบบนี้เนี่ย โอเค แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องนะ ในตอนจบให้เราดูนั่นเองว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ นี่มีการต่อสู้กันเกิดขึ้น นี่พระเอกมากับนางเอก โอ้โห น่ารักกุบกิบเลยทีเดียวเชียว นี่ แล้วก็พลิกโผว่าพระเอกเป็นฝ่ายชนะอะไรเงี้ยนั่นเองนะ เหมือนกับในอนิเมะเลยทีเดียวเชียว โอเค นึกแล้วอยากไปดูอีกรอบหนึ่งนะ <laughs> โอเค นี่ก็น่าจะประมาณนี้แหละ โอ้โห นี่มันขึ้นมาตลอดเลยว่ะ นี่ แล้วก็มันก็จะมีด่านนะ เห็นป่ะ ผมเล่นมาประมาณสัก2ด่านนะ ไม่มี3ด่านแล้วไม่เห็นมีไอ้นั่นขึ้นมาเลย นี่ผมก็งงใจเหมือนกันนะว่าทำไมมันขึ้นมานะ นี่ก็จะได้เพชรมา โอเค เดี๋ยวเราจะฟาร์มเพชรแล้วกัน แล้วก็ไปเปิดกาชาดูนะฮะ เล่นจบมันก็จะมีเพชรนะฮะ แต่ว่ามันเด้งออกจากแมปนะฮะ มันก็เลยไม่ได้เก็บเอานะ โอเค อันนี้คือเลยตัวนี้ โอเค ได้มาทีละ100เพชร 150เพชรเลยวะเฮ้ย โอเค หวังว่าเราจะได้นางเอกมาเนี่ย อยากได้นางเอก ตอนนี้มี 440 เพชร โอเค เปิดได้ประมาณสัก กี่ครั้งวะ อ้าว เปิดได้ครั้งเดียวเองว่ะ ปะโถเอ้ย โอเคมา เรามาลุ้นดูนะฮะ ว่าเราจะได้พระเอกหรือว่านางเอกนะฮะ <laughs> กูขอแค่นั้นแหละ ถ้าได้นี่ก็นอนตายตาหลับแล้วเพื่อน อย่าบอกนะว่าจะได้ skill โอ้โห ได้เจ๊คนนี้ว่ะ โอ้โห แต่ก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย
侵略心がうずいちゃって仕方ないの。
นี่ ว่าเข้าท่าดีเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็น่าจะโหดอยู่เหมือนกันนะ นี่ แต่ว่าไม่มีในนี้ว่ะ แสดงว่าไม่แรงเท่าไหร่นะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับเกมนี้นะ ก็จะเป็นเกม My Hero Academia นั่นเองนะ เนื้อเรื่องนี่ตามในอนิเมะเลยนั่นเองนะ ถ้าใครชอบการ์ตูนเรื่องนี้ก็ไม่ควรพลาดเกมนี้นั่นเองนะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม